สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์สำหรับเด็กๆ อนุบาลหนึ่งที่น่ารักทุกๆ คนเลยนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆ ได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับหน่วยคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ วันจันทร์เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิตกันไปแล้ว วันอังคารเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลข1ถึง5กันไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้คุณครูติ๊กก็จะพาเด็กๆ ได้เรียนรู้ต่อกันไปเลยนะคะ ก็คือตัวเลข6ถึง10 นั่นเองค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว ไปเรียนรู้ตัวเลข6ถึง10 กันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเขียนเรามานับเลขกันก่อน 6 7 8 9 10
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลข6ถึง10 กันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วต่อจากนี้คุณครูติ๊กก็จะพาเด็กๆ ไปชมนิทานเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ สนุกๆ ให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว ไปชมนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ตัวเลขซุกซน เรื่องโดยสองขา ภาพโดยเคหึก กุญแจ ขวดนาฬิกา เสื้อผ้าและสิ่งของสารพัน ไม่ว่าจะหมุนกลับหัวหรือถูกหัน ก็ยังเป็นสิ่งนั้นในทุกท่าทาง แต่ตัวเลขนั้นไม่ใช่ ประหลาดไปแทบทุกอย่าง หยิบเลข 8 มาตัดตรงกลางได้หนึ่งข้างเป็นเลข 3 อุ๊ย เลข 6 พอตกบันได กลับหัวไปเป็นเลข 9 งาม พอเลข 9 กลับหัวตามก็กลายเป็น 6 ก่อนตกบันได เขียนเลข 0 บน 0 อีกตัว เหมือนต่อหัวเป็นเลข 8 ใช่ไหม เลข 7 ถ้าผอมเกินไป ก็ดูคล้ายเลข 1 ตัวน้อย เลข 5 ไม่บ้าเหอะ แต่คนเผลอเขียนผิดบ่อยๆ ปลายหลังคาที่เปิดลอย กับพุงน้อยๆ ต้องอยู่ข้างขวา ตัวเล อยู่รอบตัวเรา เรียนเขียนเข้าให้ถูกท่า ลองสังเกตฝึกหัดนานา ในไม่ช้าเรียนรู้ได้เอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับนิทานที่คุณครูได้นำมาฝากเด็กๆในวันนี้ สนุกกันไหมคะ หวังว่าเด็กๆจะสนุกกับนิทานที่คุณครูได้นำมาฝากกันนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนตัวเลขนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฝึกเขียนตัวเลขกันเลยค่ะ
พร้อมแล้วไปเขียนตัวเลขกันเลยค่ะ Let's go 6 เขียนจากข้างหลังไปข้างหน้า โค้งม้วนเป็นวงกลมนับ 1 2 3 4 5 6 7 เขียนจากข้างหน้าไปข้างหลังแล้วเฉียงลงข้างล่าง นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 โค้งจากข้างหลังไปข้างหน้าเฉียงลงข้างล่างม้วนขึ้นข้างบนนับพร้อมกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โค้งจากข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วโค้งลงข้างล่างไปข้างหน้า นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เฉียงจากข้างหน้าขึ้นข้างบนแล้วลงข้างล่าง โค้งจากข้างหน้าลงข้างล่างขึ้นข้างบนเป็นวงกลม นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้เรื่องตัวเลข6ถึง10 ในวันนี้ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะมีความสุข ในการเรียนในวันนี้นะคะ ก่อนจากกันคุณครูก็จะมีใบงานมาให้เด็กๆได้ ทำแล้วก็เรียนรู้กันด้วยนะคะ
ใบงานกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ให้เด็กเขียนตัวเลข 3 แล้วระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ วันนี้หมดเวลาของคุณครูแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย